สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในอเมริกานะครับแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม ก็เมื่อวานขออภัยนิดนึงนะครับทำเสียงวิดีโอ เสียงไม่ค่อยดังนะครับวันนี้แก้ตัวนะครับผมเอาละครับบางท่านที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับกรุณากด subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเงินช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ช่องนี้ก็จะทำเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะฮะ haworthia แคคตัสแล้วก็ต้นไม้ฟอกอากาศนะครับผมก็เอาละครับเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงข่าวนะครับเกี่ยวกับสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์นะครับกำลังจะมีการพักงานประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนนะครับซึ่ง เป็นเพราะว่าสายการบินเคยได้รับเงินช่วยเหลือนะครับจาก Care Act ตัวเก่านะครับ ก็เหลืออีกเดือนเดียวนะครับที่เงินตัวนี้ก็จะหมดไปนะครับทำให้สายการบินต้องพักพนักงานนะครับผมซึ่งก็จะทำให้ทาง จี โอ พี หรือ Republican นะฮะออกมาคุยกับ Nancy Pelosi นะฮะแล้วก็ Chuck Schumer นั่นเองนะครับผม ก็เสาร์ที่ผ่านมา Mark Meadows กลับมา White House นะฮะแล้วก็พยายามที่จะติดต่อกับ Nancy หลายครั้งนะครับแต่ Nancy ก็ไม่ได้ ติดต่อนะครับผม ก็ทำให้เขา สองคนนะฮะต้องกลับมาคุยกันวันนี้นะครับผม ก็ทาง Nancy กับ Chuck Schumer นะฮะพร้อมด้วย White House Staff นะฮะ Mark Meadows แล้วก็ Steven Mnuchin นะฮะก็จะคุยกันเช้านี้นะครับผมก็ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะฮะว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวอีกทีนึงนะครับถ้ามี คืบหน้าว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผมเพราะว่าเขาเพิ่งคุยกันเช้านี้นี่เองนะครับผมแล้วก็ ข่าว เมื่อวันพุธนะครับ Republican หรือ จี โอ พี ได้นำเสนอบิลตัวใหม่นะครับซึ่ง แตกต่างจาก Skinny Bill ที่เขา ทำไว้ครั้งก่อนนะครับเขาก็จะมาทำบิลตัวใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรนะครับแต่รู้แต่ว่าเขาจะนำเสนอพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับเราจะมาดูกันว่ารายละเอียดของ ตัวนำเสนอจะมีอะไรมีงบประมาณเท่าไหร่มี stimulus check รวมอยู่ในนั้นไหมนะครับผมแต่รู้มาอย่างเดียวว่า จะมีเงินช่วยเหลือ umemployment นะฮะจากสามร้อยก็จะเปลี่ยนมาเป็นสี่ร้อยต่ออาทิตย์นะครับก็คือเป็นตัว booster นั่นเองครับที่จะมา ต่อเนื่องจากเงิน FEMA นะครับซึ่งเงิน FEMA ตอนนี้สามสิบสองรัฐ approve ไปแล้วนะครับ ก็ ก็จะเริ่มทยอยจ่ายพรุ่งอาทิตย์หน้านะครับผมแล้วก็บางท่านถามมานะครับว่า umemployment คุณสามารถเคลมต่างประเทศได้ไหมตอบเลยนะครับตรงนี้ว่าไม่ได้นะครับเงิน umemployment จะเคลมต่างประเทศไม่ได้นะครับถ้าเราโดนจับได้เราจะโดนเสียทั้งส่งเงินเก่าคืนแล้วก็โดนค่าปรับด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นผลเสียในระยะยาวกับเราด้วยนะครับผมเพราะว่าการเคลมเงินว่างงานสามารถเกิดได้ขึ้นทุกเมื่อนะครับเพราะว่า อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับใน ชีวิตทุกวันนี้นะครับผมก็ผมก็เคยเคลมเงินว่างงานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ จากประสบการณ์นะครับจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับตอนปี สองพันสิบเจ็ด ได้ทำงานอยู่ที่โรงแรมฮิลตันนะฮะที่มหาลัยเพนซิลเวเนียนะฮะเพื่อนก็ ที่ทำงานปิดกิจการนะฮะคือส่วนของห้องอาหารอิตาเลียนปิดกิจการ เพื่อนคนอิตาเลียนคนหนึ่งเขาก็ไปเคลมเงินว่างงานซึ่งตัวผมก็เคลมด้วยหลังจากที่เราได้รับเงินชดเชยไปแล้วก็ตอบมาก็จะมาเคลมเงิน ว่างงานนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเคลมเงินว่างงานแล้วเขาก็ ไป เบิกเงิน โฟร์ โอ วัน เค ออกมาใช้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเขาไม่ได้ report ทาง Labor Department นะครับพอตอนหลังถูกจับได้ก็จะโดนหมายศาลแล้วก็โดนเสียค่าปรับ เสียหายหลายอย่างนะครับเราต้องชดเชยเขาอีกนะครับซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำเลยนะครับว่าการทำเงินว่างงานคุณต้องศึกษาจากคู่มือที่คุณได้รับนะฮะเพราะว่ากฎหมายแต่ละรัฐ อาจจะต่างกันนะครับผมทุกครั้งที่เราทำเกี่ยวกับเงินว่างงานนะครับกรุณานะครับ ให้ความสัตย์ซื่อในการให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าถ้าเราถูกจับได้เราก็จะถูกเรียกเงินเก็บคืนแล้วก็เสียค่าปรับแล้วก็เป็นแบ็คลิสต์นั่นเองนะครับผมอันนี้ขอฝากเลยนะครับ ก็กลับมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ Nancy Pelosi นะฮะซึ่งเขาจะยอม compromise ในยอดอที่สอง trillion นะฮะที่อันก่อนข่าวเก่าก่อนที่เราคุยกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากจะรู้ว่า proposal ตัวใหม่ที่ จี โอ พี ออกมานะฮะจะมียอดเงินเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นให้ผมเดาก็คงไม่ถึงสอง trillion นั่นเองซึ่งก็จะมีปัญหาในการคุยกันกับแนนซี่นั่นเองนะครับผมซึ่ง ผมก็ขอคิดขอภาวนานะขอให้เขาคุยกันด้วยดีนะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ครั้งนี้เขาต้องคุยกันเขาต้องตกลงกันให้ได้นะครับเพื่อที่จะไปถึง คอนเกรสนะฮะแล้วก็ประธานาธิบดีเซ็นออกมาเป็นกฎหมายนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ยังใช้เวลานะครับผม ข่าวเก่าเมื่อวานนะฮะขอย้ำอีกข้อหนึ่งนะฮะก็จะมี ไอ อาร์ เอส นะฮะได้จ้าง พนักงานเพิ่มนะฮะเป็นพนักงาน seasonal hiring นะฮะคือชั่วคราวตั้งแต่เดือนหน้าไปจนถึงมกรานะครับห้าร้อยคนนี้จะมาทำอะไรเอ่ยเขาก็จะมาทำ stimulus check รอบแรกนะฮะให้เรา ซึ่ง บางแหล่งข่าวก็บอกว่าห้าร้อยคนนี้ก็จะมาทำ stimulus check รอบสองด้วยนะครับเพราะจะทำให้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่ารอบแรกอย่างที่เรารู้กันก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับคนเสียชีวิตก็ได้รับแล้วก็ตอนนี้ ยอดคนตายก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นทาง ไอ อาร์ เอส ก็อยากจะ collect ข้อมูลนะฮะก่อนที่จะส่ง stimulus check รอบสองมาถึงมือเรานั่นเองครับผม ซึ่ง อันนี้ก็มาจากแหล่งข่าวที่ผมอ่านมาเหมือนกันนะครับยังไม่ถือถือว่าเป็นบทสรุปที่แท้จริงนะครับผมซึ่งทาง ไอ อาร์ เอส ก็ จะจ้างคน ห้าร้อย คนเนี่ยนะฮะมาทำ stimulus check รอบแรกนะครับซึ่งทีแรกที่เขาบอกว่าใครที่ยังไม่ได้รอบแรกก็จะเป็น tax credit ในปีต่อไปตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ คือเขาจะพยายามที่จะส่ง stimulus check รอบแรกพร้อมกับเงิน ห้าร้อยสำหรับ dependent นะฮะภายในเดือนหน้านี้นะครับผมซึ่งก็จะมีข่าว stimulus check รอบแรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับเตรียมตัวรอรับเงินได้เลยนะครับอันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะครับผมก็มีอีกข้อหนึ่งนะครับเวลาเคลมเงินว่างงานนะครับเราสามารถเคลมย้อนหลังได้ไหมนะครับมีบางท่านถามมา ในการเคลมเงินย้อนหลังนะครับเวลาเราเข้าไปไฟล์ เงินว่างงานนะครับในระบบจะขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณ เคลมของ week นี้ใช่ไหม หรือถ้า week ที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้เคลมนะครับระบบก็จะโชว์ขึ้นมานะครับคุณก็สามารถคลิกได้นะครับว่าคุณจะเคลมย้อนหลังแล้วก็เคลม week นี้คุณก็จะได้รับเงินพร้อมกันใน week ถัดไปนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าระบบไม่ได้ขึ้นว่าคุณจะเคลม week ที่ผ่านมานั้นแสดงว่าระบบ skip ไปเลยนะครับผมงั้นคุณก็ไม่สามารถเคลมได้นะครับถ้ามันไม่ขึ้นมานะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็คิดว่า เพื่อนๆพี่ๆก็อยากจะรู้นะฮะว่าทาง Nancy Chuck Schumer นะฮะ Mark Meadows แล้วก็ Steven Mnuchin นะฮะเขาคุยเรื่องอะไรกันวันนี้ซึ่งผมก็อยากจะรู้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะรู้ว่าบิลที่เขาจะนำเสนอนะฮะทาง จี โอ พี จะนำเสนอมีอะไรอยู่ในนั้นมั่งมีงบประมาณเท่าไหร่มี stimulus check รวมอยู่ในนั้นไหมนะครับผมซึ่งก็เป็นคำถามที่คนอยากจะรู้และผมก็อยากจะรู้ด้วยนะครับผมผมก็อยากจะรู้เหมือนทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับผมสู้ๆนะครับไปด้วยกันแล้วก็วัคซีนก็จะมาอย่างเร็วสุดสิ้นปีนะครับ อย่างช้าสุดก็กลางปีหน้านะครับตามข่าวที่ผมได้รู้มานะครับผมก็ภาวนานะครับขอให้วัคซีน อย่าได้มีปัญหาอะไรนะครับผมการที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับวัคซีนนะครับก็มีอยู่เรื่องเดียวนะครับถ้าไวรัสมันกลายพันธุ์ก็จะทำให้วัคซีนก็ต้องใช้เวลาพัฒนาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งขออย่าให้เป็นแบบนั้นนะครับผมขอให้ มาก่อนสิ้นปีนะครับผมซึ่ง วัคซีนก็จะมีหลายบริษัทนะครับราคาก็แตกต่างกันนะครับผมอย่างที่ผมนำเสนอไปวิดีโอ ก่อนๆนะครับ วัคซีนที่ถูกที่สุดก็คือวัคซีนที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ก็คือวัคซีนของ แอสตราเซเนกาออกฟอร์ดของอังกฤษนะฮะแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับสองบริษัทนี้ ก็ราคาก็จะถูกทีเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ เป็นเงินบาทนะครับร้อยกว่าบาท ร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ สามร้อยสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถูกมากนะครับ ก็ได้ข่าวว่าทางแอสตราเซเนกาออกฟอร์ดก็จะแชร์วัคซีนช่วยเหลือประเทศไทยด้วยนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมดูข่าวที่เมืองไทยมานะฮะซึ่ง วัคซีนของเขารุดหน้านะครับผมถ้าไม่นับวัคซีนของจีนแล้วก็รัสเซียนะครับ ซึ่งข่าววัคซีนของรัสเซียก็เงียบไปเลยนะครับ หลังจากที่ เขาออกวัคซีนมาที่จะช่วยเหลือทางอเมริกาใต้แล้วก็ทางฟิลิปปินส์นะครับ ไม่รู้ว่า วัคซีนของรัสเซียเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมรู้ก็จะมาอัปเดตดูนะฮะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า รัสเซียออกวัคซีนมาก่อนใคร แล้วจะเป็นยังไงมั่งนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ